ห้ามพลาด กาแฟทำให้ผิวเราสวยใสได้ ลดฝ้าได้อย่างที่คุณต้องตะลึงค่ะ วันนี้เอาประโยชน์ของกาแฟมาฝากกันนะคะ แต่อย่างไรก็ดีเดี๋ยวเราจะเล่ากันว่ากาแฟมีประโยชน์อย่างไร และก็ควรกินอย่างไรให้เกิดผลดีกับผิวของเรานะคะ ใครอยากผิวสวย ไกลฝ้ากระจุดด่างดำรอยหมองคล้ำไม่อยากเหี่ยวไม่อยากแก่ก่อนวัยวันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ กับกาแฟเนี่ยต้องบอกก่อนว่าประโยชน์อย่างแรกของเขาเลย คือช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูเซลล์ผิวไม่ให้เสื่อม หรือว่าดูแก่ก่อนวัยค่ะ แน่นอนในเมล็ดกาแฟเนี่ยเขามีสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งช่วยมีข้อดีนะคะ ช่วยในเรื่องของการที่ป้องกันเรื่องของมลภาวะมลพิษต่างๆทำให้ผิวของเราเนี่ยไม่เสื่อมเซลล์ผิวไม่โทรมไม่แก่ก่อนวัย แล้วก็ไม่มีรอยเหี่ยวย่นข้อที่2นะคะก็คือในเรื่องของการฟื้นฟูผิวหลังจากถูกแสงแดดทำลาย แน่นอนถ้าเกิดว่าแสงแดดเนี่ยทำลายผิวเรียบร้อย คุณจะเกิดแน่นอนฝ้ากระจุดด่างดำรอยหมองคล้ำริ้วรอยก่อนวัยก็มาด้วย แต่กาแฟเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระที่มาช่วยเราตรงนี้ค่ะ เพื่อให้ผิวของเราเนี่ยฟื้นฟูหลังจากที่เราไปโดนแดดจัดๆมา ข้อที่3นะคะสารในอนุมูลอิสระในเมล็ดกาแฟยังจะช่วยลด ความบวม ความอักเสบของผิวด้วย สิ่งนี้คือเขาจะช่วยในเรื่องของการระบบไหลเวียนของเลือดของเราใต้ผิวเนี่ยดีขึ้นด้วย ข้อที่4นะคะก็คือลดเซลลูไลท์ค่ะ เขาจะ กำจัดน้ำส่วนเกินของร่างกายออกไปทำให้เซลลูไลท์ต่างๆมันก็ลดลง ต่อไปนะคะ ข้อที่5ค่ะ นั่นก็คือช่วยกระชับรูขุมขนทำให้ผิวเราเนี่ยนุ่มชุ่มชื้นขึ้น รูขุมขนกระชับมากขึ้นด้วย ข้อที่6 ช่วยดีท็อกซ์สารพิษ แน่นอนดีท็อกซ์สารพิษออกไปก็จะทำให้ผิวของเราดีขึ้นสวยใสขึ้น ข้อสุดท้ายนะคะ ตัวกาแฟจะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยในเรื่องของการลดรอยคล้ำใต้ตาได้ด้วยค่ะดีขนาดนี้ประโยชน์มากขนาดนี้ แต่วิธีการกินไม่ใช่ว่ากินเยอะแยะมากมาย มันจะเกิดผลเสีย เพราะอะไรก็ตามเหรียญมี2ด้านนะคะ กินมากไปก็เกิดผลเสียตาค้างอีกนอนไม่หลับอีก หรือว่าได้รับคาเฟอีนมากไปก็เกิดผลเสียกับร่างกาย พอเหมาะพอดีคืออะไร ปริมาณการทานนะคะ ควรทานไม่เกินวันละ 200 มิลลิกรัมต่อวัน นั่นก็คือไม่เกินวันละ 2 แก้วค่ะ และที่สำคัญใครเลี่ยงน้ำตาลได้ต้องเลี่ยงงดเลยนะคะ เพราะน้ำตาลทำให้ผิวอักเสบ ดังนั้นควรจะกินเป็นกาแฟดำ หรือถ้าใครเลี่ยงไม่ได้ อยากได้ความอร่อยความหวาน ก็ใช้สารแทนความหวาน คือเป็นหญ้าหวาน เป็นพืชธรรมชาติที่ปลอดภัยแทนน้ำตาล ผิวเราจะได้สวยใส แล้วก็ห่างไกลฝ้า อ่อนเยาว์ได้เสมอ โดยที่ไม่มีน้ำตาลมาเกี่ยวข้องนะคะสำหรับใครที่ยังหาไม่ได้วันนี้เกดแนะนำด้วย เป็นกาแฟหญ้าหวานค่ะ ไม่มีน้ำตาล ตัวนี้ใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์นะคะ เพราะใช้ครีมเทียมจากถั่วเหลือง และก็ยังมีใยอาหารอินูลินจากแก่นตะวันที่ช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์ ช่วยในเรื่องของการที่เขาจะเป็นไฟเบอร์ทำให้เราอิ่มท้องด้วย ใครที่ดูแลหุ่นดูแลผิว แนะนำเลยกล่องหนึ่งมี 10 ซอง 99 บาทเท่านั้น และสำหรับใครที่นอกเหนือจากกินกาแฟแล้วเราต้องบอกเลยว่าแค่กาแฟยังไม่พอนะสำหรับการดูแลฝ้าดูแลผิว คุณต้องบำรุงที่ดี กันแดดที่ดีและล้างหน้าที่ดีด้วย แนะนำชุดดูแลฝ้าของKETHYค่ะมีด้วยกัน 3 ชิ้น 3 ขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลย เริ่มจากขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือจะแนะนำตัวเด็ดของเราเลย ที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากKETHYตัวนี้มี 10 สารสกัดพรีเมียมที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ฝ้ากระจุดด่างดำความหมองคล้ำเอาอยู่ ริ้วรอยได้ด้วยเพราะช่วยยกกระชับ และเติมน้ำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื่นอิ่มน้ำเปล่งปลั่งไม่แห้งกร้าน ไม่แสบแดงไม่มีสารกัดลอกนะคะ เราจะใช้เซรั่มเช้าเย็น แน่นอนกันแดดต้องมากันแดดต้องมีนะคะ ของต้องมีเลยในหน้านี้หน้าร้อน นี่เลยค่ะ BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวกที่กันได้ทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม และทาทับเมคอัพระหว่างวันได้ แนะนำเลยนะคะ ขนาดใหญ่บึ้ม100 กรัมสุดคุ้มค่ะ และสุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายการล้างหน้าด้วยสบู่สมุนไพรแฮนด์เมดว่านนางคำจากKETHYที่ล้างหน้าได้ดีไม่แห้งตึงด้วยสมุนไพรว่านนางคำไพลลิ้นทะเลแล้วก็น้ำผึ้งนะคะ ตัวนี้ไม่มีสารซัลเฟตด้วย แนะนำเลยกับชุดนี้ 1,260 บาทเท่านั้น ส่งฟรีทั่วไทยค่ะ ฝ้าเป็น